การโกหกที่แยบยลที่สุดที่มนุษย์จะทำได้คือการ โกหกได้แม้กระทั่งตัวเอง เพราะจริงๆแล้ว skill นี้มันไม่ง่ายนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่ skill ปกติที่ใครๆก็ทำได้ด้วย แต่ว่า Elizabeth Holmes เธอทำได้ค่ะ นี่คือหนึ่งใน skill สำคัญเลยของ Elizabeth Holmes ในการที่เธอหลอกตัวเองได้สำเร็จนะคะทำให้บริษัท Theranos เนี่ยกลายเป็นบริษัทที่เป็นทั้งการหลอกลวง เป็นทั้งการโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในภาคนี้นะคะ Theranos ภาค 2 Sai จะเล่าต่อจากภาคแรกนะว่า เธอโกหกยังไง เธอหลอกคนยังไง ถึงดึงเงินมาได้เยอะขนาดนี้ เพราะเรื่องราวของ Theranos เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของบริษัทที่แค่ต้มตุ๋นสำเร็จ แต่มันคือเรื่องราวของบริษัทที่คนก่อตั้งหลอกตัวเองได้สำเร็จต่างหากค่ะ สนับสนุนเรื่องราวของ Theranos ภาค 2 บริษัทที่ทำการโกหกหลอกลวงได้ยิ่งใหญ่และเกิดเป็นความเสียหายหนักที่สุดบริษัทหนึ่งในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ แค่กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกัน และที่อยากให้ทำที่สุดคือกด subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะ คราวหน้า Sai ลงคลิปใหม่ เราจะได้เจอกันไง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว recap ภาคแรกให้ฟังกันก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปกดดูได้เลยในลิงก์นี้นะคะ เพราะว่า Theranos เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก Elizabeth Holmes ค่ะ เธอเป็นคนที่กลัวเข็มฉีดยามากเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะแก้ pain point โดยการที่ผลิตเครื่องตรวจเลือดขึ้นมาที่มันเป็นแบบหยดเลือดลงไปในตลับแค่นี้เลย แล้วก็ไม่ต้องแบบฉีดเข็มฉีดยาใหญ่ ๆ แล้ว เธอก็เลยแบบโอ้จ้างนักวิจัยนะคะ แบบพัฒนาอีเครื่องนี้ขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าเครื่อง Edison ค่ะ แต่ปรากฏว่าไอ้เครื่อง Edison เนี่ยมันตรวจอะไรไม่ได้จริง ๆ เลยนะคะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถึงแม้ว่าเทคโนโลยีมันจะไม่จริงเครื่องมันจะทำอะไรไม่ได้เลยอย่างที่มันสัญญาเอาไว้ แต่ว่านักลงทุนเอาเงินมาลงให้มหาศาลเลยค่ะ เป็นหลักแบบหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐจนกระทั่งจบตอนที่ภาคที่ 1 ไปนะคะ เธอได้ดีลมาจาก Walgreens แล้วก็ Safeway ค่ะ ที่เอาเครื่อง Edison ไปตั้งทั่วประเทศ แต่ก็ไม่ได้ยักกัดโดนคนจับโกหกได้เธอกลับดัง แล้วก็ดังได้ลงปกนิตยสาร Forbes เป็นมหาเศรษฐีผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุด แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังออกสื่อไปทั่วประเทศค่ะ แล้วพออลิซาเบธเริ่มโด่งดังนะคะ เธอก็แบบโอ้โหตะเวนออกสื่อเลยไปทั่วประเทศ ไปออกแบบสื่อใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CNBC CNN โอ้ ส่วนอันนี้คือกาแฟดัชเชส วันนี้ไม่กินร้อน วันนี้กินเย็น ไปออกสื่อใหญ่เลย ไปออกแบบโอ้ Fox Business ก็ไปออกมา เพราะว่าใครๆก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนักธุรกิจหญิงอายุน้อยทำเงินทีเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐได้ด้วยตัวเอง ซึ่งแบบมันดูแตกต่างอะค่ะ ตอนนั้นใครๆก็อยากจะแบบโอ้ฟังเรื่องราวของเธอ เพราะว่าปกติแล้วอะในวงการเทคโนโลยีก็มีแต่ผู้ชายใช่ไหมคะแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบ สาวน้อยคนเดียวในวงการเทคโนโลยีเลย เย็นก็เยี่ยมมากเลยนะเนี่ย แล้วณจุดนั้นนะคะ ก็คือไม่มีสื่อไหนเลยที่แบบจะไปจับจ้องถึงเรื่องในอดีตของเธอที่ว่า เอ้ยอลิซาเบธเนี่ยเป็นคนที่เรียนไม่จบนะ drop มากลางคันแล้วก็แบบมาทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสื่อกลับมองเป็นว่านี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอ drop มหาวิทยาลัยแล้วเจอทางของตัวเองออกไปทำมาหากินจนกระทั่งประสบความสำเร็จตั้งตัวได้สร้างบริษัท Theranos ขึ้นมามูลค่าเป็นแบบพันล้านอะไรแบบนี้ แล้วไม่ได้มีใครสนใจด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า Elizabeth Holmes ไม่มีความรู้ทางการแพทย์ด้วยนะ แต่เอาจริงๆ ก็ไม่ได้แปลกใจนะที่สื่อทั้งหลายจะชอบเรื่องราวของเอลิซาเบธเพราะเอลิซาเบธอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเล่า storytelling ได้เก่งมากๆด้วย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเอลิซาเบธดังเลยนะ คือไปพูดที่ TED Talk แล้ว TED Talk คือมันต้องคนระดับ big big แล้วคือมีคนดูเยอะมากๆใช่ปะเอลิซาเบธเขาไปเล่าให้ฟังว่าที่เขาอ่ะสร้าง Theranos ขึ้นมา เพราะว่าครั้งหนึ่งนะ คุณลุงของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปก่อนวัยอันควรแล้วเธอเสียใจมาก มันก็เลยทำให้เธอแบบอยากจะสร้างแบบไอ้เครื่องนี้ขึ้นมาเครื่อง Edison ขึ้นมาที่จะทำให้แบบถ้าวันนั้นคุณลุงมีเครื่องนี้ก็คงจะไม่ต้องเสียชีวิตไปเร็วขนาดนั้น อะไรแบบนี้คนก็แบบอุ๊ยกินใจสงสาร แล้วตอนหลังคืออย่างที่บอกว่าเรื่อง Theranos มันเกิดนานแล้วใช่ปะตอนหลังก็มีคนไปขุดคุยว่าเอาจริงๆเอลิซาเบธไม่เคยสนิทกับลุงเลย แล้วจะเสียใจยังไง คือคนก็บอกว่าเธอเอาเรื่องของลุงที่เสียชีวิตอะแค่เอามาเล่าเป็น story เฉยๆ ให้มันดูน่าสนใจ แล้วนอกจากการที่เอลิซาเบธเนี่ยจะเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งแล้วนะ ยังมีอีก skill หนึ่งที่เอลิซาเบธเก่งมาก คือเธอสร้าง network เก่งมากค่ะ ซึ่งพูดเลยนี่คือหนึ่งใน skill ที่จำเป็นนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเป็นหัวแถว อยากจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่ง คุณต้องมีคนดังและคุณต้องมีคนที่มีอำนาจแวดล้อม มียังไงแต่สำหรับ Elizabeth Holmes จะบอกว่าเธอ go หัวแถวไปได้เลยจ้า เพราะว่าเธอสามารถที่จะไปเอาเงินลงทุนมาได้ตั้ง 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอย่าง Henry Kissinger แล้วก็ได้เลือดหนึ่งหยดจากคุณเฮนรี่มาด้วยค่ะ เพื่อที่จะร่วมทำการ test เครื่อง Edison นะคะ นอกจากนี้ค่ะเอลิซาเบธยังได้เงินลงทุนจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยอย่าง James Mattis ด้วยค่ะ แล้วพอในเรื่องราวของเธอมันมีชื่อของคนที่มีอำนาจมีชื่อเสียงอยู่ในนั้นเพิ่มขึ้น มันก็ยิ่งทำให้ story ของเธอมันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นเลยค่ะ แต่ใดๆ เอลิซาเบธเขาก็มีความระวังตัวอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะไปเอาคนที่แบบมีอำนาจหรือว่าคนดังอะไรยังไงมาอยู่ล้อมรอบตัวเธอมาร่วมลงทุนกับเธอสิ่งหนึ่งที่เธอระวังก็คือว่า จะต้องไม่ไปคว้าคนที่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์แล้วก็เลือดมาเด็ดขาดเลยนะ ว่าง่ายๆก็คือว่าในเรื่องราวของอลิซาเบธนะคะ ยิ่งมีคนที่มีอำนาจแล้วยิ่งมีคนระดับสูงอยู่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่มีคำถาม จากคนทั่วๆไปมากเท่านั้นแหละค่ะ และอีกอย่างนะคะ เวลาคนที่คิดจะมาลงทุนกับ Theranos เนี่ยเขาก็จะมาเลยแบบไม่ต้องทำแล้วมั้ง due diligence due diligence คือการลงลึกเพื่อตรวจสอบธุรกิจก่อนที่เราจะร่วมลงทุนด้วยกัน ซึ่งไอ้บริษัทที่แบบมาร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นมีคนชั้นสูงอยู่ในนั้นก็แบบ คนก่อนหน้าเขาคงทำ due diligence ไปเรียบร้อยแล้วแหละงั้นเราก็ไม่ต้องทำหรอกแบบเอาเงินลงไปเลย อย่างนี้ แต่ก็นะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเชื่อสนิทใจอะไรไปอย่างนั้นหรอกค่ะ มันก็จะมีนักลงทุนบางคนแหละที่แบบ ถ้าเราจะลงทุนด้วยขอดูหลักฐานทางเทคโนโลยีหน่อยได้ไหม ว่ามันทำได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่า Elizabeth Holmes ไม่เคยตายไมค์หรอกค่ะ ถามมาตอบได้ทุกคำตอบเตรียมเอาไว้ อย่างรอบคอบ อย่างแรกเลยนะคะ เธอก็จะพยายามใส่โลโก้ของไฟเซอร์เอาไว้บนเอกสารอะไรต่างๆ นานากระจุกกระจิกทั้งหลายของ Theranos ค่ะ เพื่อที่จะทำให้คนแบบเข้าใจว่าไฟเซอร์มันจะต้องแบบเกี่ยวอะไรบางอย่างกับ Theranos แน่ ๆ เลย หรือไฟเซอร์อาจจะเป็นคนที่อนุมัติเทคโนโลยีทางใดทางหนึ่งของ Theranos หรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ คือทางนั้นไม่มีไม่มีเลยค่ะไฟเซอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Theranos เลย แต่มันก็ยังมีเรื่องจริงอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าเธอยังมีรายงานจาก Johns Hopkins Medical School ที่รองรับเทคโนโลยีของ Theranos ค่ะ แล้วเป็นรายงานนะคะสองหน้าเต็ม ๆ เลยจาก Johns Hopkins Medical School เพื่อยืนยันว่า I เห็นอุปกรณ์ของ Theranos แล้วนะ แค่นั้นแหละ แค่เห็น ยังไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย ก็เอาเอกสารที่บอกว่า Johns Hopkins Medical School เห็นเครื่องมือของ Theranos แล้วสองหน้าแค่นั้นเอามาวางไว้รวมเป็นเอกสาร ซึ่งแน่นอนค่ะคนที่แบบดูเอกสารแล้วไม่ได้คิดจะตรวจสอบให้รอบคอบอะไรก็มึนๆงงๆนึกว่าแบบอุ้ยน่าเชื่อถือจังเลย แค่นั้น และ จุดที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ ที่ทำให้เรื่องโกหกของ Elizabeth Holmes มันแบบเนียนกริบขึ้นมาได้คือคำว่า fake it till you make it เพราะจริงๆนะบอกเลยว่าการที่ Elizabeth Holmes อ่ะเธอจะโกหกทุกคนได้ขนาดเนี้ยโกหกได้ดูสมจริงได้ดูเนียนโดยที่เธอแบบไม่รู้สึกอะไรขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นนักต้มตุ๋นแต่ Elizabeth Holmes ชีกำลังหลอกตัวเองอยู่ แล้วหลอกได้สำเร็จแบบเชื่อสนิทใจเลยด้วยเอลิซาเบธนะคะเคยพูดว่าเธอเชื่อมากๆว่า เทคโนโลยีที่เธอพัฒนาขึ้นมาในวันนั้น ไม่ว่ามันจะแบบใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แล้วเรื่องที่เธอกำลังพูดมันจะเป็นเรื่องโกหกหรือไม่โกหกวันนั้นเธอไม่ได้สนใจเลยเพราะเธอเชื่ออย่างสนิทใจว่าวันหนึ่งเทคโนโลยีนี้มันจะใช้ได้ และเมื่อถึงวันนั้นคำพูดที่เธอเคยโกหกมาทั้งหมด มันจะไม่ใช่คำโกหก มันจะกลายเป็นเรื่องจริง เหมือนกับที่อลิซาเบธค่ะไปรับดีลของ Walgreens แล้วก็ Safeway มาว่าจะไปตั้งเครื่องทั่วประเทศใช่ปะซึ่งตอนแรกอะคิดเอาไว้ว่าจะไปตั้งแต่ปี 2011 แต่ว่าดีลเลื่อนไปจนถึงปี 2013 เพราะว่าอลิซาเบธเองเธอก็พยายามที่จะพัฒนา ให้เทคโนโลยีมันใช้ได้จริงๆ แต่สุดท้ายมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเอาเครื่องลงเลย เพื่อที่จะได้ไม่โดนยึดเงินเนาะแปลว่าเธอไม่ได้สนใจเลยค่ะ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะโกหกหรือมันไม่โกหก เธอเชื่อจริงๆว่าวันหนึ่งมันจะทำได้ แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้โกหกขึ้นมา เอลิซาเบธถึงขั้นเคยบอกเอาไว้เลยนะคะว่า นาทีที่คุณมีแผนสำรองเนี่ยแปลว่าคุณยอมรับแหละว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดและกำลังจะทำมันจะไม่สำเร็จ แปลว่าอลิซาเบธคิดว่า คิดแล้วทำเลย ไม่ต้องพิสูจน์ เชื่ออย่างเดียว อย่าหวั่นไหวแบบ go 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 แบบนี้เลย เด็กๆ คะ อันนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าแล้วอลิซาเบธไปเอาวิธีคิดนี้มาจากไหน คืออลิซาเบธอะไปเอาส่วนหนึ่งนะคะ มาจาก Steve Jobs ค่ะ ซึ่งใช่ Steve Jobs คนที่ก่อตั้ง Apple นั่นแหละ แต่เอามาแบบไม่ครบอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเธอเอามาจากตัวอย่างนี้ค่ะ คือสมัยที่ Steve Jobs ทำการเปิดตัว iPhone เครื่องแรกแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดอะค่ะ ตอนนั้น iPhone เครื่องแรกมันก็ไม่ได้แบบใช้ดีกริปไปหมดทุกอย่าง มันก็จะมีแบบค้างๆ ติดๆ ดับๆ บ้าง Steve Jobs อะเขาก็แก้ปัญหาตรงนั้นโดยการที่แบบสลับ prototype บ้างเพื่อให้แบบทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีตามแผนการที่วางเอาไว้ แต่ว่าหลังจากที่ Steve Jobs เปิดตัว iPhone เครื่องแรกไปใช่ไหมคะ โอเค ครั้งแรกอะมันค้างๆบ้างแหละ แต่ในที่สุด iPhone ก็ได้กลายเป็นแบบสุดยอดเทคโนโลยีสุดยอดนวัตกรรมที่มาปฏิวัติวงการได้จริงๆ เอลิซาเบธก็เลยคิดว่านี่ไง วันแรกไม่ได้ไม่มีปัญหา ถ้าในที่สุดสุดท้ายมันทำได้ก็คือทำได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องจริง แล้วเอลิซาเบธซึ่งแบบโอ้โหแบบ แฟนคลับ Steve Jobs มาก ๆ เลยอ่ะก็เลยแบบพยายามทำทุกอย่างให้เหมือน Steve Jobs เลย แต่งตัวเหมือนเขาคิดให้เหมือนเขาใส่เสื้อสีดำคอเต่าเหมือนเขาจนกระทั่งสื่อต่างๆเนี่ยตั้งฉายาให้เอลิซาเบธว่าเป็น Steve Jobs หญิงเลยค่ะ ซึ่งเอลิซาเบธก็คือชื่นชอบฉายานั้นพอสมควรเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เธอพยายามทำเหมือนก็คือเธอพยายามทำแบบว่าเนี่ยเทคโนโลยีของ Theranos อะถึงแม้ว่าวันนี้มันจะยังไม่ได้ มันจะยังไม่แบบสมบูรณ์แบบแต่วันหนึ่งมันจะต้องได้เดี๋ยวเทคโนโลยีมันตามมาเองค่ะ เธอถึงกับเรียกเครื่อง Edison ของ Theranos นะคะว่านี่แหละ Edison ก็คือจะกลายเป็น iPod แห่งวงการสุขภาพ แต่ว่าเวลาที่เอลิซาเบธอะไปเล่าถึงเรื่องเครื่อง Edison เนี่ย เธอก็จะใช้วิธีเล่าแบบบอกความจริงบางส่วน เช่นนะ บอกว่านี่นะคะบริษัท Theranos เนี่ยเราได้ทำการตรวจสอบเครื่อง Edison มาแล้วนับแสนครั้ง ใช่ ตรวจสอบนับแสนครั้งจริง แต่สิ่งที่ไม่ได้พูดต่อมาคือไอ้นับแสนครั้งที่ว่าส่วนใหญ่คือมันแป๊กไงมันไม่สำเร็จ และอีกจุดหนึ่งที่เอลิซาเบธน่าจะลืมคิดไปนะ ก็คือว่า iPhone อ่ะมันคือโทรศัพท์ ส่วนเครื่อง Edison คือเครื่องตรวจเลือด มันมีความเสี่ยงกับชีวิตผู้ใช้ต่างกันมากมากแบบเทียบกันไม่ได้ แล้วพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เทคโนโลยีมันก็ยังวิ่งมาตามไม่ทันกับความต้องการของเอลิซาเบธสักที มันก็เลยทำให้เรื่องราวของ Theranos เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องโกหกที่ยังโกหกและยังโกหกต่อไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทั่งมีประชาชนทั่วประเทศเลยที่แบบได้รับผลตรวจเลือดปลอมแล้วอะแต่นี่ก็คือยังหยุดอลิซาเบธไม่ได้นะ เธอยังมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งเทคโนโลยีมันจะต้องจริงดิ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะ อดีตประธานาธิบดีโจไบเดนก็คือขอไปเยี่ยมชมแลบของ Theranos ซึ่งแน่นอนเธอก็เตรียมแลบเอาไว้ให้อดีตประธานาธิบดีมาเยี่ยมชมนะคะ และเธอก็จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้เลย บอกว่านี่คือระบบอัตโนมัติแบบสมบูรณ์แบบ แต่เอาจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย มันคือระบบการแสดงอย่างสมบูรณ์แบบต่างหาก แล้วตอนนั้นคือแบบนอกจากเทคโนโลยีจะยังวิ่งตามมาไม่ทัน Theranos นะ ความโกหกก็ยังวิ่งตามมาไม่ทันเอลิซาเบธด้วย เพราะว่าตอนนั้นอะถึงแม้ว่าเอลิซาเบธจะโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตสหรัฐด้าน global entrepreneurship แล้วก็ได้เพิ่มชื่อเข้าไปเป็นคณะกรรมการของ Harvard Medical School ด้วย แต่บนเรื่องราวการโกหกทั้งหมด มันต้องมีคนที่ไม่เชื่อค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่โป๊ะ ซึ่งคนที่ไม่เคยเชื่อเอลิซาเบธเลยนะคะ ชื่อว่าเควินฮันเตอร์ค่ะ เควินฮันเตอร์เป็นคนที่ Walgreens จ้างมาทำ due diligence ตอนที่จะลงทุนกับ Theranos ซึ่งเควินอ่ะก็เป็นเหมือนกับพนักงานคนอื่นๆที่ Walgreens นะคะ ที่บอกว่าไอ้เครื่อง Edison จาก Theranos นี่มันแหม่งๆนะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เหมือนอย่างที่บอกเลยอ่ะแต่ใดๆคำพูดของคนที่ถูกจ้างมาตรวจแบบ due diligence หรือว่าพนักงานไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ในเมื่อผู้บริหารระดับสูงคือชื่นชอบในตัวเอลิซาเบธมากๆ แล้วก็คิดว่าโอ้โหบริษัทที่มีนักลงทุนระดับสูงมาลงขนาดนี้ มันจะไม่จริง มันจะผิด มันจะพลาดได้ยังไงไม่ได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือ Walgreens เองก็คือกลัวตกรถด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงทุนใน Theranos นะคะ เพราะว่าคุณเอลิซาเบธเนี่ยเขาไปบอกกับผู้บริหาร Walgreens เลยว่า ถ้าพี่ไม่ลงทุนกับหนูวันนี้ หนูไปดีลกับคู่แข่งพี่เลยนะคะนะบอกประมาณนี้เลย สรุปก็คือเควินฮันเตอร์ก็เอาอลิซาเบธไม่ลงค่ะ เพราะว่าเควินฮันเตอร์เนี่ยเขาทำได้แค่สงสัยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากพอที่จะมามัดตัวเอลิซาเบธได้ไงคะเพราะคนที่จะมีหลักฐานนั้นจริงๆอ่ะมีแค่พนักงานที่กำลังทำงานอยู่ที่ Theranos และพนักงานที่ลาออกไปแล้ว แต่ทุกคนก็ไม่ได้มีใครกล้าออกมาพูดค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทรายบอกไปตั้งแต่ภาคหนึ่งนะคะว่าใครจะเข้ามาทำงานที่ Theranos เนี่ยจะต้องเซ็นสัญญาห้ามเปิดเผยข้อมูลค่ะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเกิดแบบหลุดพูดอะไรไม่ดีออกมาหรือพูดความลับออกมา จะโดนข่มขู่ดำเนินคดีทางกฎหมายที่แบบรุนแรงเลยค่ะ แต่เรื่องที่มันจะโป๊ะยังไงมันก็ต้องโป๊ะถึงแม้ว่าคนแรกจะทำไม่สำเร็จนะคะ ก็มีคนต่อไปเข้ามาอยู่ดีค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ มีนักข่าว Wall Street คนหนึ่งชื่อว่า John Carreyrou ค่ะ ได้รับแจ้งข้อมูลจากบุคคลนิรนามนะคะว่า เรื่องราวของ Theranos คือเรื่องราวของการโก หกทั้งหมด ซึ่งข้อมูลที่จอห์นเอามาเผยแพร่ภายหลังนะคะ กับข้อมูลที่ทรายเอามาเขียนเป็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะ คือข้อมูลที่จอห์นเนี่ยเผยแพร่ไปแล้วในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า Bad Blood เล่มนี้ใครอยากอ่านเต็มๆไปตามดูได้ แล้วตอนนั้นนะคะ จอห์นเขาก็ใช้วิธีการที่จะติดตามอดีตพนักงานของ Theranos เพื่อที่จะหาข้อมูล ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าตัวจอห์นเองก็เข้าใจนะคะว่าพนักงานทุกคนเนี่ยติดสัญญา NDA กันหมดเลยปกปิดข้อมูลค่ะ ไม่มีใครกล้าพูดออกมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วจอห์นก็ยังมีไปติดตามเกี่ยวกับแพทย์ที่ใช้เครื่องมือของ Theranos ด้วยนะคะ ซึ่งแพทย์ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ผลการทดสอบจากเครื่อง Edison นะมันผิดปกติจริงๆนะ จอห์นเขาก็เลยแบบได้ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ เริ่มมาประติดประต่อเป็นเรื่องราว แล้วก็รู้ว่า Theranos เนี่ยกำลังทำการโกหกคนทั้งประเทศอย่างลึกขนาดไหน แล้วพออลิซาเบธรู้ว่าจอห์นกำลังทำอะไรอยู่กำลังติดตามอดีตพนักงานของเธออยู่ เอลิซาเบธก็เลยจ้างนักสืบค่ะ ไปติดตามพนักงานคนที่จอห์นกำลังติดตามอยู่เลย get ปะจอห์นตามพนักงานของ Theranos พอเอลิซาเบธรู้ก็เลยส่งนักสืบไปตามพนักงานที่โดนจอห์นตามอีกทีนะอีกทางหนึ่งนะคะเอลิซาเบธก็ได้ไปขอร้องรูเพิร์ตมูดอชเจ้าของหนังสือพิมพ์ Wall Street ด้วยนะคะว่า เธออย่าให้จอห์นอะเขียนบทความอะไรแบบนี้ลงได้เปล่า ซึ่งรูเพิร์ตเขาตอบกลับมาเลยนะคะว่าเรื่องนี้ผมไม่ยุ่งครับ หลังจากนั้นค่ะสิ่งที่เอลิซาเบธทำได้นะคะ ก็คือการพยายามข่มขู่ทุกคนที่แบบมีแนวโน้มหรือว่าให้ข้อมูลกับจอห์นค่ะ เพื่อที่จะให้แบบทุกคนแบบไปถอนคำให้การหมดเลยแบบไม่ให้ไปบอกว่าข้อมูลมันคืออะไรบ้าง แต่ใดๆนะคะ มีคนกลัวแล้วก็ถอนตัวจริงๆค่ะ แต่ก็มีอดีตพนักงานของ Theranos 2 คนค่ะ ที่ยืนหยัดจะให้ข้อมูลต่อไปนะคะ ก็คือไทเลอร์ชวอสแล้วก็อิริกาชังค่ะสองคนนี้ก็โดนสะกดรอยตามเหมือนกันนะคะ แล้วก็โดนข่มขู่อย่างต่อเนื่องเลยจากสำนักงานกฎหมายของ Theranos แต่สองคนนี้ คือ ไม่หวั่นค่ะ แม้ว่าจะต้องใช้อะไรก็ตามความกล้าแล้วก็ความอดทนนะคะ เขาก็ให้ข้อมูลกับจอห์นจนกระทั่งจอห์นสามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลเรื่องราวการโกหกของ Theranos สำเร็จบน Wall Street ปี 2015 ค่ะ แน่นอนว่าอลิซาเบธ เธอไม่ยอมรับข้อหาอะไรเลย แต่หลังจากที่บทความมันออกไป ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับ Theranos แล้วค่ะ มีคนตั้งคำถามใส่ Theranos เยอะมาก หลังจากนั้นไม่นานนะคะ หน่วยกำกับดูแลก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ใส่ Theranos ค่ะ คือหลังจากที่บทความออกไปแค่ไม่กี่วัน หน่วยกำกับดูแลก็แบบบุกลงตรวจแลบของ Theranos แบบไม่บอกไม่กล่าวก่อนเลยนะคะ คือมาเซอร์ไพรส์จริงๆ ซึ่งหน่วยกำกับดูแลก็ได้พบว่าเครื่อง Edison มีค่าตรวจเลือดที่มันผิดพลาดจากเครื่องตรวจเลือดปกติสูงถึง 146% และได้สรุปว่า Theranos คือการฉ้อโกงขนาด 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่สร้างขึ้นจากการโกหก หลอกลวง และความลับทำให้ปี 2018 นะคะ Theranos โดนยุบเลยค่ะ แล้วก็อลิซาเบธถูกฟ้องในข้อหาฉ้อโกงนักลงทุนและผู้ป่วย นอกจากนั้นก็ยังมีนักลงทุนอีกเยอะเลยค่ะ ที่ยื่นฟ้องร้องกับอลิซาเบธเป็นจำนวนเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่อลิซาเบธก็คือปฏิเสธทุกข้อหาค่ะ แล้วการดำเนินคดีก็ยังโดนเลื่อนออกไปอยู่หลายครั้งด้วยนะคะ ครั้งแรกอาจจะเป็นเพราะเธอโชคดีตอนนั้นติดโควิด -19 ค่ะ ส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่จะต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าอลิซาเบธตั้งครรภ์ค่ะ แล้วจำคุณซันนี่ได้ไหมคะ ซันนี่ที่เล่าไปใน Theranos ภาค1ว่าเป็นผู้บัญชาการอันดับ 2 ใน Theranos เนี่ยว่าซันนี่คือคนที่แบบโหดมากกับพนักงานอะไรใด ๆ แล้วก็เป็นแฟนลับๆของอลิซาเบธมาตั้งแต่สมัยที่เธออายุ 18 คือตอนที่มีเรื่องราวโดนฟ้องอลิซาเบธมีแฟนใหม่ไปแล้วค่ะ แล้วก็เลิกกับซันนี่ไปแล้วด้วย เธอก็เลยโยนความผิดทั้งหมดไปให้ซันนี่หมดเลยนะคะ บอกว่าที่เธอทำอะไรใดๆเนี่ย เธอโดนซันนี่ข่มขู่ให้ทำก็เลยต้องทำ ซึ่งตอนที่สู้คดีนะคะเอลิซาเบธเนี่ยเขาก็สู้แบบสุดกำลังเหมือนกันนะคะ เธอจ้างทนายมาค่าทนายเป็นแบบหลัก 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยกะว่าจะต้องได้ทนายที่ดีที่สุด เพื่อมาสู้คดีเพื่อให้เธอจะต้องหลุดจากคดีนี้ให้ได้ เธอทั้งวิงวอน เธอทั้งขอร้อง เธอมีทั้งน้ำตา แต่ใดๆก็ตามค่ะ ความ Bad Blood ที่เธอทำเอาไว้ ในที่สุดก็ทำให้เอลิซาเบธจะต้องเดินออกจากศาลในฐานะอาชญากร และต้องโทษจำคุกถึง 80 ปี ขอบคุณกาแฟจาก Duchess นะคะ